ครับที่ดินแสนสุขอิ่มสุตี้ครับวันนี้เบนซ์จะพามาชมบ้านพักตากอากาศวิวภูเขาสุดสวยเลยนะครับนี่ภูเขาที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะต้องบอกเลยว่าสวยงามมากเลยเข้าจากถนนหลักครับถนนสาริกานางรองสามศูนย์สี่เก้านะเส้นหน้าเขื่อนขุนด่านปราการชลนะเข้ามาเพียง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น วิวภูเขาสวยๆแบบนี้เลยครับที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ใจกลางตำบลสาริกาใกล้โซนแหล่งท่องเที่ยวครับบนเนื้อที่หนึ่งไร่สามสิบเก้าตารางวาวิวภูเขาสุดสวยเลยได้บ้านพักตากอากาศสองชั้นแต่ว่าตัวบ้านเนี่ยจะต้องปรับปรุงรีโนเวทเพิ่มเติมนะแล้วก็มีสวนพื้นที่บริเวณโซนด้านหน้านะครับมีสวนมะม่วงนะบริเวณด้านข้างด้วยนะครับราคาเจ้าของขายเพียงสี่ล้านเจ็ดแสนบาทเท่านั้นเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะถนนหน้าแปลงนะเป็นถนนลาดยางนะครับ นี่ ถนนลาดยาง นี่ฮะถนนลาดยางแล้วก็ได้วิวภูเขาสวยๆแบบนี้เลยนะระบบสาธารณูปโภคประปาไฟฟ้ามีพร้อมเลยนะครับ ก็สภาพบ้านเนี่ยต้องปรับปรุงรีโนเวทนะครับ สามารถทำพูลวิลล่าได้นะฮะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ใกล้กับน้ำตกคลองมะเดื่อ น้ำตกสาริกานะครับ นี่ห่างจากน้ำตกคลองมะเดื่อประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ หน้าปากซอยเข้ามาเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้าถึงหนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรก็มีเซเว่นอเมซอน นะครับร้านค้านะ บรรยากาศนะครับนี่ตัวบ้านของเรานี่อยู่บริเวณโซนด้านใน รั้วรอบขอบชิดนะครับ บรรยากาศนี่สวยงามมากในช่วงฤดูฝนก็จะมีหมอกลงมาให้เห็นไปเดี๋ยวเว้นพาไปชมบรรยากาศภาพโดรนมุมสูงกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศภายในแปลงที่ดินของเราแล้วก็ตัวบ้านของเรากันต่อครับ
บ้านพักตากอากาศสองหลังวิวภูเขาและสวนผลไม้ใกล้กับน้ำตกคลองมะเดื่อครับอยู่ในตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกบนเนื้อที่หนึ่งไร่สามสิบเก้าตารางวาระบบสาธารณูปโภคประปาไฟฟ้าครบครันรั้วรอบขอบชิดครับราคาเจ้าของขายที่สี่ล้านเจ็ดแสนบาทใกล้กับเซเว่น ซี เจ โลตัสแล้วก็บิ๊กซีนะครับเข้าจากถนนหลักสาริกานางรองเพียง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรโซนหน้าปากซอยนี่มีร้านค้าใหญ่ๆมากมายที่ดินสวยวิวภูเขาทำเลที่การเดินทางสะดวกบนเนื้อที่หนึ่งไร่สามสิบเก้าตารางวามาพร้อมบ้านพักตากอากาศสองหลังเป็นลักษณะบ้านปูนครับมีมากถึงห้าห้องนอนหกห้องน้ำสามารถปรับปรุงรีโนเวทครับเอาไว้พักผ่อนในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ครับหรืออยากจะต่อยอดทำธุรกิจทำพูลวิลล่าที่พักโฮมสเตย์ก็ได้เพราะว่าที่ดินของเราอยู่ใจกลางโซนแหล่งท่องเที่ยวครับใกล้กับน้ำตกคลองมะเดื่อสาริกานางรองวังตะไคร้และเขื่อนขุนด่านปราการชลครับเพียง สี่ถึงหก กิโลเมตรเท่านั้นแมคโครโรงเกลือตลาดเท่งปตทคาเทค แปดถึงสิบเอ็ด กิโลเมตรการเดินทางสะดวกเข้าจากถนนหลักสามศูนย์สี่เก้าสาริกานางรองเพียง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับสำหรับบ้านพักตากอากาศของเราจากโซนตัวเมืองนครนายกโรงพยาบาลนครนายกโลตัสนะครับสถานที่ราชการต่างๆเนี่ย สิบสี่ถึงสิบแปด กิโลเมตรและหากเราเดินทางมาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับระยะทางเพียง เก้าสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นครับบ้านพักตากอากาศวิวภูเขาสุดสวยราคาเจ้าของขายเพียง สี่ล้านเจ็ดแสนบาทเท่านั้น
นะถนนหน้าบ้านของเรานะครับ ทิวเขานะครับ ทิวเขาสุดสวยเลยนะครับ หลังนี้นะฮะบนเนื้อที่หนึ่งไร่สี่สิบเจ็ดตารางวา สูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณ สี่สิบแปด เมตรถึง ห้าสิบ เมตรเลยนะครับ นี่รั้วรอบขอบชิดนะครับ เข้าจาก สามศูนย์สี่เก้า เพียง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มี ซี เจ เซเว่น Lotus Amazon อยู่ด้านหน้าห่างจากสนามกอล์ฟรอยัลฮิลเนี่ยประมาณ สาม กิโลเมตรนะครับ รั้วรอบขอบชิดครับ เป็นเอกสารสิทธิ์นสสี่จโฉนดครุฑแดงครับ บนเนื้อที่หนึ่งไร่สามสิบเก้าตารางวานะ โทษที หนึ่งไร่สามสิบเก้าตารางวานะครับ หนึ่งไร่สามสิบเก้าตารางวานะครับ ต้องขอโทษทีนะครับ เมื่อกี้อาจจะมีการแจ้งผิดนะ คาดเคลื่อนเล็กน้อยนะ วิวภูเขาสวยๆเลยนะครับ บ้านเนี่ยสองหลังนะ เป็นลักษณะบ้านปูนนะ ก็สามารถปรับปรุงรีโนเวทเพิ่มเติมได้ ส่วนทางด้านนี้นะจะเป็นในส่วนของต้น เอ่อ สวนผลไม้สวนมะม่วงนะครับ มีมะม่วงราวเจ็ดต้นนะ มะยงชิดต้นหนึ่งขนุนนะครับ อ่า แล้วก็ต้นไม้อื่นๆนะ บริเวณโซนนี้เนี่ยก็สามารถปลูกบ้านได้ด้วยนะครับ นี่ จากบริเวณภายในแปลงนะ ประปาไฟฟ้ามีพร้อมเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าไฟจะตกด้วยนะครับ ตรงนี้ มีการเดินสายไฟเข้ามานะครับ ให้นะ มาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ นี่เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศตรงนี้ด้านข้าง พื้นที่ก่อนเข้าสู่ในตัวบ้านกันนะครับ บริเวณสวนข้างเคียงนะครับ นี่สวนด้านข้างนะ มะม่วงก็กำลังออกดอกนะ ติดช่อดอกเลย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นวิวภูเขาล้อมรอบนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ บ้านพักตากอากาศหลังใหญ่ๆเนี่ยนะครับ บรรยากาศนะประปาไฟฟ้านะครับ มีพร้อมนะครับ เดี๋ยวดูความแรงของน้ำ นี่นะฮะ น้ำแรงนะครับ ประปาไฟฟ้านะครับ มีพร้อมประปาไฟฟ้าก็ต้องบอกเลยว่าเดินเสาเข้ามานะครับ แล้วก็ง่ายนะ ต่อการลากเข้าไปสู่ตัวบ้านต่างๆตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศภายในตัวบ้านกันต่อครับ มีถึงสองหลังด้วยกันเป็นลักษณะบ้านปูนมีมากถึงห้าห้องนอน ห้าห้องน้ำ มีโซนครัวบริเวณโซนด้านนอกด้วย อี พี นี้เนี่ยสามารถนะครับปรับปรุงรีโนเวทนะ พัฒนาต่อยอดทำธุรกิจพูลวิลล่าได้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าอยู่ใจกลางโซนแหล่งเที่ยวใกล้กับน้ำตกคลองมะเดื่อเพียง สี่ กิโลเมตรเท่านั้นเอง น้ำตกสาริกานางรองวังตะไคร้เขื่อนขุนด่านปราการชลครับ อยู่ในรัศมี สี่ถึงหก กิโลเมตรด้วยเช่นเดียวกัน อยู่ใจกลางตำบลสาริกาใกล้โซนแหล่งท่องเที่ยวร้านค้าร้านอาหารรีสอร์ทนะครับ คาเฟ่ต่างๆมากมาย ไปเดี๋ยวไปชมบรรยากาศภายในตัวบ้านของเรากันต่อ นี่บรรยากาศด้านหน้านะ วิวภูเขานี่แทบจะล้อมรอบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ ไปเดี๋ยวไปชมกันต่อครับ ที่ภายในแปลงก็ยังมีร่มไม้ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับหลายสิบต้นเลยนะหลายสิบต้นเลยรวมถึงมะม่วงนะที่ให้ผลผลิตแล้วเนี่ยประมาณ หกถึงเจ็ด ต้นด้วยกันนะครับแล้วก็มีพื้นที่เหลือบริเวณด้านข้างสามารถนะครับลงสิ่งปลูกสร้างต่างๆตรงนี้ได้อีกเยอะเลยนะครับ สภาพบ้านจะต้องทาสีรีโนเวทปรับปรุงนะมีหลังเล็กกับหลังใหญ่นะครับนี่เดี๋ยวพาเดินชมหลังใหญ่กันต่อกันก่อนนะครับกันก่อนนะ แล้วก็รั้วเนี่ยสามารถปรับปรุงนะครับทำเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดกับแปลงเพื่อนบ้านข้างเคียงนะครับ หลังนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของสองห้องใหญ่นะครับสองห้องใหญ่ นะ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำนะครับ มีสองห้องเลยนะครับมีสองห้องเลย นะ เป็นห้องอาบน้ำหนึ่งห้องนะครับ นี่อาบน้ำหนึ่งห้องนะครับห้อง สุขาหนึ่งห้องนะครับ แสงอาจจะตกนิดนึงนะครับ ก็อาจต้องปรับปรุงนะครับรีโนเวททาสีส่วนอีกห้องหนึ่งนะครับก็เป็นห้องลักษณะห้องโถงใหญ่นะครับเช่นเดียวกันนะมีสองห้องน้ำเหมือนกันนะครับห้องสุขานะครับหนึ่งห้องนะฮะแล้วก็ห้องอาบน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับ ลักษณะเหมือนกันเลยนะตรงนี้ต้องปรับปรุงนะครับรีโนเวทนะทาสีเปลี่ยนฝ้านะครับเพิ่มเติมนะเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่า ราคานะครับไม่แพงครับหนึ่งไร่สามสิบเก้าตารางวานะครับได้สิ่งปลูกสร้างครับ ที่ทำไม่เยอะมากนะครับโครงสร้างยังดีอยู่นะครับ โครงสร้างยังดีอยู่นะ อยู่ใจกลางโซนแหล่งท่องเที่ยวให้ชมบรรยากาศนะวิวภูเขาอีกทีหนึ่ง นะครับ สวยๆแบบนี้เลยครับบ้านเลขที่ห้าสองเจ็ดนะครับ แล้วก็หลังเนี่ยมีถึงสามห้องนอนนะฮะสามห้องนอนหนึ่งห้องโถงนะครับ นะสามห้องนอนหนึ่งห้องโถงนะครับ นะครับบริเวณโซนด้านหน้าเนี่ยก็เป็นเหมือนห้องนั่งเล่นนะครับแล้วก็ด้านในนะครับ แสงอาจจะตกนิดนึงนะฮะต้องขอโทษที นะครับ นี่มีห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำ นี่ครับแยกโซนแห้งโซนเปียกมานะครับจะเป็นในส่วนของห้องนอนที่สองนะครับ นะฮะ มีทั้งหมดสามห้องนอนนะครับมีทั้งหมดสามห้องนอนนะครับแล้วก็ภายในห้องน้ำนะครับ นี่ฮะห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ด้านหน้านะฮะ แสงอาจจะตกนิดนึงนะครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ แล้วก็มีพื้นที่นะครับบริเวณโซนด้านข้าง นะครับ มีพื้นที่บริเวณโซนด้านข้างรั้วรอบขอบชิดครับ รวมถึงห้องที่สามเหมือนกันนะครับมีพื้นที่นะครับรั้วรอบขอบชิดนะครับ แล้วก็มีโซนครัวนะบริเวณโซนด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะฮะมีหนึ่งห้องน้ำนะครับ ที่อยู่บริเวณ ซิงค์อ่างล้างจานด้วยนะครับ อีกหนึ่งห้องนะฮะแล้วก็ห้องนอนที่สามนะพาเข้ามาชมต้องเปลี่ยนฝ้านะปรับปรุงในส่วนของสีนะครับ แล้วก็ฝ้าเพดานนะครับ เพิ่มเติมแสงอาจจะตกนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยจะเห็นสวนนะบริเวณด้านข้างนะสุขภัณฑ์นะภายในห้องน้ำนะครับ พื้นที่นะครับโดยรอบเนี่ยครับก็เห็นสวนเห็นวิวภูเขานะครับ ราคาเพียง สี่ล้านเจ็ดแสน บาทเท่านั้นครับ หนึ่งไร่สามสิบเก้าตารางวาสูงจากระดับน้ำทะเลถึง สี่สิบแปด เมตรด้วยกัน นะฮะ อี พี นี้ครับต้องขอฝากบ้านพักตากอากาศวิวภูเขาสุดสวยไว้ด้วย ตัวบ้านจะต้องปรับปรุงรีโนเวทในส่วนของทาสีแล้วก็ฝ้านะครับ แต่ว่าโครงสร้างบ้านดีมากๆเลยนะ แล้วก็ได้เป็นบ้านปูนได้ถึงสองหลังนะครับ มีห้องนอนใหญ่สองห้องนะสำหรับหลังใหญ่นะครับ เป็นห้องนอนใหญ่แล้วก็แยกห้องน้ำด้วยนะ เป็นห้องสุขาห้องอาบน้ำสามารถตีนะผนังตีกำแพงนะฮะ แล้วก็ทำเป็นห้องน้ำใหญ่แล้วก็วางอ่างอาบน้ำได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนหลังเล็กเนี่ยมีมากถึงสามห้องนอนหนึ่งห้องโถง แล้วก็มีจริงๆแล้วมีถึงสี่ห้องน้ำด้วยกัน แล้วก็มีโซนครัวโซนซักล้างด้านหลัง ง่ายต่อการออกแบบวางแปลนวาง landscape ด้านข้างนะครับ มีสวนผลไม้เล็กๆนะ อยู่บริเวณด้านนี้นะ ตัวบ้านและหน้าแปลงที่เรานะ หน้าแบบโทษครับ หน้าแปลงที่เรานะ ประตูทางด้านนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือ ภูเขาอยู่ทางทิศเหนือได้ รับลมเย็นนะในอากาศในช่วงหน้าหนาวนะ ได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอยู่ใจกลางโซนแหล่งท่องเที่ยว ราคาเนี่ยสามารถจับต้องได้ หนึ่งไร่สามสิบเก้าตารางวานะครับ ราคาเพียง สี่ล้านเจ็ดแสน บาท ราคานี้รวมโอนแล้วก็สามารถมาต่อรองราคากับเจ้าของโดยตรงได้เลย เป็นเอกสารสิทธิ์นสสี่จโฉนดครุฑแดงนะครับ ได้วิวภูเขาแบบนี้ให้ชมบรรยากาศ ด้านหน้าแปลงกันอีกทีหนึ่งนะ หน้ากว้างด้วยนะครับ แปลงนี้หน้ากว้างนะฮะ นี่ หน้ากว้างติดถนนลาดยางนะครับ อย่างดีเลยนะครับ วิวภูเขาสวยๆแบบนี้เลย หากท่านใดสนใจครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับ เพิ่มเติมนะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สาม เจ็ด เจ็ด แปด แปด นะครับ วันนี้เบนและทีมงานต้องขอตัวลากันไปก่อน ฝากบ้านพักตากอากาศวิวภูเขาหลังนี้ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ